ฮัลโหลครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการของ HELLO TNT กันอีก <coughs> เช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ The Half นั่นเองนะครับผมนะเป็นมินิเกมนะซึ่งมีหลายมินิเกมเนาะนะครับก็ มีทั้งเอ่อมินิเกมเซิร์ฟเวอร์เกมนะครับผมเป็น beta เนาะแล้วก็เป็น อ่า Murder Mystery นะครับผมหรือว่ามินิเกมฆาตกรนะครับผมแล้วก็อ่า Treasure War นะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมอันนี้ก็กำลังเข้ามานี่ผมสิ่งที่ผมรอคอยก็คือนี่เลย Sky War นั่นเองนะทำไมผมถึงมาเล่นเซิร์ฟ The Half นะผมตอนแรกผมเล่นอ่า CubeCraft ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ The Half นี่มันเป็นเซิร์ฟของเอเชีย ฉะนั้นแสดงว่ามันลื่นนะครับผมนะเอเชียเท่ากับลื่นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น just build นะครับผมก็คือสร้างของนั่นแหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็น Hide and Seek ก็คือซ่อนและหาอันนี้ก็ Dead Run นะครับผมนะผมจะ โอ้ยกินน้ำอัดลมมารู้สึกอืดท้องนะครับ อ่า เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยแน่นอนว่าเราจะเล่นทุกมินิเกมเลยนะครับผม ซึ่งแต่วันนี้เนี่ยผมมา อ่าสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟ The Half นี้นะครับผมนะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน อันนี้มันก็จะมี อ่า เซิร์ฟนี้ให้เนาะ เป็นเซิร์ฟ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เซิร์ฟ มันเป็นเซิร์ฟ official เออ แล้วก็ อ่ะ เราพอเข้ามาใช่ไหมเราก็มาตรงนี้แล้วผม มันอาจจะหน่วงๆหน่อยนะ มารับ quest ก่อนนะผมนะมินี่ครับ มันก็จะเป็น quest ไอ้นี่เป็น quest ผมนะเดี๋ยวขอยกเลิก quest นี้ไปก่อน อ่า มันก็จะมี quest ให้อ่านครับผม มันมี quest อะไรที่มันเกี่ยวกับการที่กูอ่าเล่นหีบไหม เอ่อนี่เป็นไฮวอลเมกาเออนี่ไงนะเป็น select select เอ่อห้าร้อยสิบสอง gold นะครับผม from from the summon in the may อันนี้ไง Treasure War นะครับผมแล้วก็ไปเลยนะ กดแผนที่เอาแล้วก็ไปที่คำว่า อ่าไหนวะ นี่ไงปั๊บ แล้วก็เมกา อุ้ยเข้ามาเข้ามายัง lag อะเอาโหวต map เอาเป็น map ที่ชื่อว่า Kingdom แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ Your Rocker เอายังไม่ได้เปิดหาเลยเนี่ย ว้าวผมก็เคยเล่นไปแล้วเล่นบ่อยแล้วด้วยครับผม คือเจ้าไอเนี้ยถ้าเล่นแบบ mega นะคือเราเราจะตีเราต้องมาตีไอตัวใหญ่ไอตรงนี้นะเป็นมันเป็นกล่องใหญ่นะผมนี่เห็นไหม มันทำไมเป็นวิทยุวะ what the fuck นะมันควรจะเป็นกล่องสมบัตินะครับผมนะนี่ไงกล่องสมบัติเอ้ยกล่องสมบัติโอ้ลิ้นพันหมดแล้วแล้วผมคือก่อนที่เราจะไปตีไออันใหญ่ได้ของศัตรูเนี่ยคือเราต้องตีอันเล็กให้แตกทั้งสองอันก่อนนะเห็นไหมด้านล่างอ่ะมันจะมีของสีน้ำเงินอยู่นะครับผมสีน้ำเงินมันเหลืออยู่สามอันนะอันอันตรงกลางนี่ก็คือ อันใหญ่นะครับผมนะเราต้องไปตีอันเล็กขอบขอบบ้านของเขาก่อนนะเดี๋ยวแลกบล็อกไปเลย ปั๊บอ่าห้าอันเท่ากับสามสิบสองบล็อกอ่าโกมันจะหน่วงๆหน่อยนะเพราะว่าคนมาเล่นเยอะ <laughs> เดี๋ยวผมต่อทางให้ให้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยต่อไปข้างๆแล้วกันนะเพราะว่าเราก็ต้องการข้างๆมันจะเป็น diamond เนาะเดี๋ยวฟลัดบิดไปเลยโอ้โหมันถ้า lag นี่เท่ากับตายนะครับ แหลกเท่ากับตาย โอ้โห ถ้าผมแหลกๆก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมมา ต่อไปอย่างรวดเร็ว บล็อกหมดอีกไอเวน เพื่อนขอบล็อกหน่อย มันจะหน่วงๆแหลกๆหน่อยนะ โอ้โห ถ้าจะแหลกขนาดนี้นะครับผม ที่จริง map มันมืดนะแต่ผมใส่ texture pack เอ่อไอ full bright นะครับผมเพื่อไม่ให้มัน map มันมืดนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะดูกันลำบากนะ map มันก็จะสว่างแปลกๆนั่นแหละครับผม โอเค แล้วก็ต่อทางให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนหน่อยนะ เราไม่ต้องไปกันหรอกครับ ของจริงอยู่แล้วเนาะ What minion เราแตก โอ้โห พูดปุ๊บ minion กูแตกเลย minion ตรงไหน เอา minion ตรงนี้แตกเหรอ เอ้า เอา minion แตกสองตัว เอา เว้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เล่นกัน mega นะเว้ย มัน <laughs> ทีมละกี่คนในนี้ไม่แน่ใจนี่ไง มันมาแล้ว หมัด ไอ้เหี้ยว้าวเอามือเปล่าทุบได้นะผมทุบทีเดียวเท่ากับแตกใน minion ตัวเดียวน่ะ แต่ถ้าอันใหญ่ก็ทุบหลายทีหน่อยเนาะ เอาโห เพื่อนไม่กันเลยอ่ะ โอ้โห เล่นกันอย่างงี้ เปิดมาก็จะแพ้แล้วอ่ะ ต่อไปเลยอย่างเนี้ย เฮ้ย สีน้ำเงิน เพื่อนตีมัน ตีมัน เอามันหาย เอาล่วงมาแล้ว สวย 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 สวยมาดิ มาดิ ทำไมมันแหลกจังวะ เฮ้ย มา เอ้ย สวยเพื่อน โอ้โห ได้ diamond มาด้วยเมื่อกี้ กูได้ดาบมันมา เวลาตายแล้วของจะ drop นะผมเซิร์ฟนี้ อุ้ย มาเยอะ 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 ทำไมกูไม่ใช้ดาบล่ะ ทำไมไม่ใช้ดาบ ทำไมไม่ใช้ดาบ เออ เยี่ยมเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากเลยเพื่อน ทำไมกูได้วูสีน้ำเงินมาด้วยเนี่ย ปั๊บ ไป ไปเลย ไปบุกฐานมัน น้ำเงิน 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 เอาเอา what the fuck แล้วถ้าเล่นแบบว่าเล่นเหมือนผมเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรเสียเปรียบคนอื่นนะ เพราะว่ามัน <laughs> ไอ้ถ้าเล่นในโทรศัพท์แบบแล้วตั้งค่าเป็นวงกลมมันจะได้เปรียบมากกว่า เพราะว่าเราจะได้ตีแบบรอบตัวตัวเองได้เลยนะ เออ ไม่จำเป็นต้องเล็งตรงกลางเนาะ สีน้ำเงินจ๋า พี่วิ่งดักมาแล้วจ้ะหืม หืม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 ตาย ตาย แต่ไม่เป็นไรคือผมเซียนไง ผมจะเอา emerald ไปแจกอ่ะ อืม ล้อเล่นล้อเล่น มาเก็บ diamond ไปแล้วเพื่อน
Nope.
<laughs> มาเก็บ diamond ฝั่งเขาแล้วก็ไปแล้ว โอ้ ตอนนี้เรามี emerald เยอะมากครับผม จนผมยังไม่อยากจะเสียมันไป โอ้ ดู diamond ว้าว ผมเยอะจน โอ้ เพื่อน โอ้โห เยอะจนไม่อยากจะเสียมันไป <laughs> โอ้โห เรามีเก้าก้อนใช่ไหมเนี่ย โอเค ก็กลับฐานดีครับ รออะไร จะอุดทางปิดตัวเองทำไมล่ะ โอ้ บักหนี่ บักหนี่แม่ เฮ้ย เฮ้ย มันมีฮิวเลือด เอาเอาเอา เฮ้ย แตกนะ เอา อ่าเรียบร้อย
Damn, son.
<laughs> อ่า เรียบ <laughs> เรียบร้อย ตอนนี้ทีม ทีมผมแตกไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ย นี่ mega นะเว้ย เฮ้ย เออ ไม่เป็นไร ผมมาทำ quest ดีกว่า เก็บ <laughs> เก็บทอง เก็บทอง เอ้ย ผมอัปเกรดเจ้า minion หน่อย อ่า ใช้สอง emerald เลยนะ เพื่ออะไรไม่รู้ เออ ไหนๆก็จะตายแล้ว ขอไปบู๊หน่อยแล้วกันนะ คือตายแล้วตายเลยนะ ไอ้นี่มันพังไปแล้วนะ เฮ้ย เอาธนูมาปุ๊บ อ่า นี่ นี่ แลกมา แลกมา หมดละ สอง emerald เนี่ยมันทำอะไรได้วะ เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ craft ชุดเกราะเลยทำไมไม่ได้ซื้อชุดเกราะเลยเออเซิร์ฟนี้ชุดเกราะมันจะอยู่แบบว่าถาวรเลยนะ มันจะอยู่กับเราถาวรถึงเราจะตายเกิดใหม่มันก็จะมีให้อยู่นะ อ่าซื้อเกราะนี่ไป ซื้อเกราะโซ่นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรตอนเนี้ยแม่ง เอ่อเฮ้ยเราไปบุกเลยดีกว่า ผมต้องไปทำลาย minion อีกฝั่งหนึ่งนะอ่า อ่า diamond มันเยอะอะมันทำอะไรดี ซื้ออุปกรณ์ทุบบ้านดีครับ นี่ pickaxe เอาทำไมกูซื้อ pickaxe หิน นี่ นี่ไง โอ้ยตอนนี้ทีมเราเหลือห้าคนนะครับผมนะเออมันจะมีบอกด้านบนด้วยนะเวลาเตียงอ่าไม่ใช่เตียงดิแม่งเล่นเบสบอลจนชินเล่นอ่าไอ้กล่องเราแตกเนาะอ๋อแล้วถ้าเรามีโกเยอะนะผมในตัวเราผมแลกเป็นไอ้นี่ดีกว่าเนาะเราเป็น auto breaker นะผมเราจะได้ไม่ต้องต่อทางเองนะแลกมาแลกมาให้หมด แลกแลกแลกมันมีโกอยู่ในตัวผมนะกดตึงตึงอ่าหมดแล้วโอเคแล้วก็ นี่ไงมันจะเป็นบล็อกอันนี้เนาะเวลากดปุ๊บมันก็จะวางบล็อกให้เราอัตโนมัติสีฟ้ามานี่ไงมันจะเป็นเต่าเต่าต่อทางไปสีฟ้าสีฟ้ามาเป็นไงเพื่อนกูช่วยมึงเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหโอ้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  step ดีมาก step ดีมากเนี่ยเห็นไหมมันจะเสียเปรียบอย่างเงี้ยมันจะตียากครับ โอ้โหเขาเซียน
But
เซียนมากโอ้ โห
there's one they fear.
เหี้ยกูโง่เองแหละไปแล้วเพื่อนไปแล้วเจอกัน
In their tongue, he is Dovahkiin,
เจอกันต่อทางต่อทางเต่า
Dragonborn.
เต่าต่อทางเดียว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กๆในการที่ผมต่อๆไปด้วยแล้วกันสำหรับคลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรว่าจะทำอะไรว่าอย่าลืมติดตามชมกันด้วยครับผม